กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอโครงการกิจกรรมพลเมืองที่มีจิตสาธารณะ สื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ พบถึงปัญหาและอุปสรรคของการใช้สื่อการสอนของครูผู้สอนในบางโรงเรียน ซึ่งทางคณะผู้จัดทำได้แบ่งปัญหาและอุปสรรคออกเป็น3ด้าน ได้แก่ ด้านผู้เรียน ด้านผู้สอน และด้านงบประมาณ จากการศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการใช้สื่อการสอนที่ส่งผลต่อการเรียนการสอน คณะผู้จัดทำได้เห็นถึงคุณค่าของการ สื่อการสอนในการศึกษา ด้วยเหตุว่าสื่อการเรียนการสอนคือตัวกลางหรือช่องทางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของโครงการนะคะ นักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3นะคะ สถานที่ดำเนินโครงการ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ 1. เพื่อให้ครูใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยและดึงดูดความสนใจของผู้เรียน 2. เพื่อส่งเสริมด้านภาษาและด้านคณิตศาสตร์กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษา 3. เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมให้ผู้เรียนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีและมีความรู้ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ครูผู้สอนใช้สื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนอย่างมีคุณภาพ 2. ผู้ดำเนินโครงการได้ฝึกผลิตสื่อก่อนออกฝึกปฏิบัติวิชาชีพฝึกสอน 3. ผู้เรียนสามารถทบทวนความรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อการสอน 4. ผู้เรียนถูกส่งเสริมทางด้านวิชาการและปลูกจิตสำนึกในด้านการมีความรับผิดชอบต่อสังคมในอนาคต ผู้เรียนเหล่านี้จะเป็นพลเมืองที่ดีและมีความรู้
การประเมินผลโครงการกิจกรรมพลเมืองที่มีจิตสาธารณะ วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ครูใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย และดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ตัวชี้วัดความสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ เชิงปริมาณ จำนวนสื่อการสอน 7 สื่อ เช่น สื่อการสอนคณิตศาสตร์ 2 สื่อ ได้แก่ สื่อสูตรคูณ และกล่องแยกขยะ สื่อการสอนภาษาจีน ได้แก่ วงล้อตัวเลขจีน ผลไม้ตั้งได้ สถานที่หรรษา ไอติมสีพาเพลิน และสัตว์ท่องโลก เชิงคุณภาพ ชิ้นงานมีความสมบูรณ์ สวยงาม และทันสมัย วิธีการวัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ การสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ครูจากการส่งมอบ มีผลตอบรับว่า สื่อการสอนสามารถใช้ในการเรียนการสอนได้จริงและมีประสิทธิภาพ ผลการวัดโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ในระดับใด 10 คะแนน เหตุผล เพราะทำครบตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 2. เพื่อส่งเสริม ด้านภาษา และด้านคณิตศาสตร์ให้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษา ตัวชี้วัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ เชิงคุณภาพ ครูและนักเรียนที่ได้รับมีความประทับใจในสื่อการสอนที่ได้ส่งมอบ วิธีการวัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ การสัมภาษณ์ 3. เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียน เติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีและมีความรู้ ตัวชี้วัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ เชิงปริมาณ สมาชิกในกลุ่มโครงการจิตอาสาจำนวน 10 คน เชิงคุณภาพ สมาชิกในกลุ่ม มีความสามัคคีกัน มีการร่วมด้วยช่วยกัน วิธีการวัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ การสัมภาษณ์ ผลการวัดโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ในระดับใด 10 คะแนน สไลด์ถัดไปเลยครับ วิธีการดำเนินโครงการกิจกรรมพลเมืองที่มีจิตสาธารณะ 1. การคิดและริเริ่มต้นการเขียนโครงการและกิจกรรม พบถึงปัญหาและอุปสรรคของการใช้สื่อการสอนของครูในบางโรงเรียน พร้อมทั้งเห็นถึงคุณค่าของการที่มีสื่อการสอนในการศึกษา ด้วยเหตุว่าสื่อการเรียนการสอนคือตัวกลางหรือช่องทางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ 2. การศึกษาเพิ่มเติม และวางแผนจัดทำโครงการกิจกรรมจิตอาสา ศึกษาค้นคว้าข้อมูลการใช้สื่อการสอนภายในโรงเรียนเบื้องต้น ศึกษาและหาข้อมูลสรุปการสร้างสรรค์สื่อการสอนด้านภาษาด้านคณิตศาสตร์ พร้อมทั้งมอบหมายผู้รับผิดชอบการจัดทำ ดำเนินการตามแผนของโครงการ ดำเนินการส่งเอกสารหนังสือบันทึกข้อความ ขออนุญาตลงพื้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ส่งมอบสื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ให้ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม 3. การลงพื้นที่เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินงาน ส่งมอบสื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ให้ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โดยมีการสาธิตวิธีการใช้สื่อการสอนที่ทางคณะผู้จัดทำได้สร้างสรรค์ขึ้น 4. การนำเสนอความก้าวหน้าครั้งที่ 1 เพื่ออนุมัติให้ดำเนินการ คณะผู้จัดทำศึกษาการจัดทำโครงการโดยมีอาจารย์สุหาทิพย์ รัฐปัตย์และอาจารย์สุภาวดี ศรีชัยสุวรรณแนะนำสรุปโครงการพร้อมทั้งอาจารย์อนุมัติโครงการ 5. ดำเนินงาน ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่ใช้ในการสอนภายในโรงเรียนเบื้องต้น วางแผนศึกษาและหาข้อสรุปการสร้างสรรค์สื่อการสอนด้วยภาษาและด้านคณิตศาสตร์ ร่างสื่อการสอนและมอบหมายผู้รับผิดชอบในการจัดทำสื่อ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการปฏิบัติงาน ดำเนินการตามแผนงานของโครงการ คือ การผลิตสื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ ดำเนินการส่งเอกสารหนังสือบันทึกข้อความขออนุญาตลงพื้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ทดลองใช้สื่อการสอนที่ได้จัดทำขึ้น ส่งมอบสื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ให้ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม 6. การประเมินผลการดำเนินงาน มีความร่วมมือในการผลิตสื่อและความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายภายในกลุ่ม พร้อมทั้งชิ้นงานครบและสมบูรณ์ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 7. การนำเสนอการดำเนินงานครั้งที่ 2 PowerPoint โครงการ สื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ คลิปวิดีโอการจัดทำสื่อ การสอนคณิตศาสตร์และภาษาจีน 8 การปรับปรุงและแก้ไขรายงานและส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ มีการตรวจความเรียบร้อยของเล่มรายงาน สื่อ PowerPoint ในการนำเสนอ พร้อมทั้งคลิปวิดีโอ การผลิตสื่อการสอน
ที่ใช้ในการดำเนินงานนะคะทั้งสิ้น 896 บาทค่ะ ประกอบไปด้วยรายจ่ายดังนี้ 1นะคะปริ้นสื่อการสอนแบบสีจำนวน 30 ชิ้น ใน ราคาต่อหน่วย 88 บาท รวมเป็นเงิน 240 บาทค่ะ 2. กล่องพัสดุจำนวน 4 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 15 บาท รวมเป็นเงิน 60 บาท 3. แผ่นเคลือบนะคะจำนวน 12 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 12 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 144 บาทนะคะ 4. ฟิวเจอร์บอร์ด จำนวน 1 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 70 บาท รวมเป็นเงิน 70 บาทค่ะ 5. ปืนกาวบวกไส้ปืนกาวจำนวน 2 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 40 บาท รวมเป็นเงิน 80 บาทค่ะ 6. กระดาษสีแบบบางจำนวน 10 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 6 บาท รวมเป็นเงิน 60 บาทค่ะ 7. กาวเยื่อไม้แบบบางจำนวน 3 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 20 บาท รวมเป็นเงิน 60 บาทค่ะ 8. เทปสีแบบบางจำนวน 4 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 15 บาท รวมเป็นเงิน 60 บาทค่ะ 9. เทปสีแบบหนา จำนวน 1 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 50 บาท รวมเป็นเงิน 50 บาท 10. สกอตเทปใสจำนวน 1 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 40 บาท รวมเป็นเงิน 40 บาทค่ะ 11 กระดาษ100 ปอนด์จำนวน 2 ชิ้น ราคาต่อหน่วย 16 บาท รวมเป็นเงิน 32 บาทค่ะ งบประมาณรวมที่ใช้ ไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ 896 บาทค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน 1. เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ไม่สามารถรวมกลุ่มการประชุมเพื่อหารือได้ ระหว่างสมาชิกค่ะ ข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขนะคะ ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน เมื่อมีปัญหาหรือเกิดการ ติดขัดระหว่างการดำเนินโครงการเพื่อหาข้อสรุปค่ะ 2. ไม่สามารถสาธิตให้กับผู้เรียนได้รับชมโดยตรง เนื่องจาก เป็นช่วงก่อนปิดภาคเรียนและสถานการณ์โควิด-19 ที่ระบาดอย่างรุนแรงค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ สาธิตการใช้สื่อการเรียนการสอนให้กับครูประจำวิชาคณิตศาสตร์และภาษาต่างประเทศค่ะ
3. เวลาในการดำเนินโครงการค่อนข้างจำกัด ทำให้มีเวลาในการทำสื่อการเรียนการสอนค่อนข้างน้อย ทำให้ได้สื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนไม่เพียงพอเท่าที่ควร ข้อเสนอแนะ ผู้จัดทำแบ่งหน้าที่และเสนอความคิดเห็นในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนอยู่เสมอ ทำให้โครงการบรรลุตามเป้าหมาย 4. งบประมาณในการจัดทำโครงการที่จำกัด ข้อเสนอแนะ ผู้จัดทำใช้งบประมาณส่วนตัวในการจัดทำ และใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างประหยัด เพื่อลดรายจ่ายในการดำเนินโครงการค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็น ประเด็นข้อคิดเห็นที่ได้เรียนรู้จากการดำเนินงานนะครับ ข้อที่ 1 ผู้ดำเนินโครงการได้ฝึกผลิตสื่อก่อนออก ปฏิบัติวิชาชีพฝึกสอน 2. สามารถทบทวนความรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อการสอน 3. ส่งเสริมทางด้านวิชาการและปลูกจิตสำนึกในด้านการมีความรับผิดชอบต่อสังคม ในอนาคตจะเป็นพลเมืองที่ดีและมีความรู้ 4. พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตสื่อเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนอย่างมีคุณภาพ และสุดท้าย 5. สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่มีต่อผู้ร่วมงานในกลุ่ม ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับมหาวิทยาลัยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปส่งมอบสื่อการสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์ให้กับโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ ณ วันจันทร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2564 ครับ ส่งมอบสื่อสอนภาษาจีนและคณิตศาสตร์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมวันจันทร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2564 ครับ และนี่เป็นตัวอย่างกระบวนการการเรียนการสอนของโรงเรียนการพื้นที่สาธารณะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปตอนปฏิบัติงานนะครับทำสื่อการสอนนะครับโรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ ครับและสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ